สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำการอ่ากล้องสั่น แฟลช ROM OnePlus ตัวนี้เนาะเก้า Android สิบสองจุดหนึ่ง ดูว่าบูตขึ้นไหม อ่ะผมดึงสายชาร์จออกก่อน แล้วก็จะทำการซ่อนรูท โดยใช้โมดูลตัวเดียว ซ่อนรูทอ่าได้ทุกแอปมาเดี๋ยวลอง test ให้ดูเป็นในตัวเลยนะครับ อ่าโรบินน่าจะซ่อนได้ แต่ว่าธนาคารแอปอื่นอันนี้ไม่แน่ใจ กสิกรได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูไปเลย แฟลช แฟลชอยู่เนาะ ทีนี้ของมือถือรุ่นรุ่น Redmi Note สิบ Pro อ่ะ ถ้า ROM OnePlus ตัวนี้จะ แฟลชแล้วบูตไม่ขึ้น อ่าอันนี้แฟลช ได้ไหมเนี่ยไวเกิน ลองดูนะ ว่ามาไหม อืมถ้า Android สิบสาม OnePlus เก้า อาร์ ที มันจะมี R แล้วพอเปิดเครื่องมันจะเป็น อาร์ ที แฟลชแล้วบูตไม่ขึ้นต้องแก้ในไฟล์ ROM นิดหนึ่ง แต่ผมแก้มาเป็นสอง สอง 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 choice ตัวนี้ กับตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เนี่ยของ Android สิบสาม ถึงจะบูตขึ้นใช้ได้ปกติ แต่ Android สิบสอง เนี่ย แฟลชแล้วบูตขึ้นเลยแต่เปิดเครื่องช้านะครับ ตัว Android สิบสอง นี่ไม่ได้แก้อะไรเลย แต่มันจะเปิดเครื่องช้า เนี่ยดูโลโก้เปิดเครื่องเนี่ย ช้ามาก ช้าจริง ผม stop ผมจะตัดตอนนี้ไว้แล้วกันนะเปิดตอนเปิดเครื่องแล้วกันเพราะมันช้า ในกำลังประสิทธิภาพกำลังประมวลผล หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนี่ยเนี่ย กำลังเพิ่มประสิทธิภาพแอปเนี่ย อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเปิดเครื่องไหมดูดิ ก็ยังไม่เปิดเครื่องนะครับยังช้าอยู่ โอเคมาพอดี อืม ช้าเอาเรื่องอยู่นะ การเปิดเครื่องครั้งแรก อืม นะครับ ดูดูกว่าจะมา ขอเข้ารหัส Wi-Fi แป๊บหนึ่ง ตัวนี้เป็น Android สิบสอง แต่ Android สิบสาม ก็ ถ้าโหลด ROM มาแล้ว อ่า ส่วนใหญ่จะแฟลชและบูตไม่ขึ้น ต้องแก้ไฟล์ ROM แต่ถ้าใน เอฟ สาม เห็นบางคนทำไปร้อน ร้อน ร้อนเลยนะครับ ROM OnePlus ตัว Android สิบสาม นะ เดี๋ยวผมข้ามไปตอนเปิดเครื่องดีกว่า เดี๋ยวมันช้านะ มาต่อครับ อ่ะ ทีนี้จะทำการรูทแล้วนะ อันนี้เป็น ROM OnePlus เก้า อะไร เดี๋ยวเข้าไปดูใหม่ นะ สักครู่ เครื่องรีสตาร์ท อ้าว ชื่อ ROM ไม่บอก รู้ว่าเป็น ROM OnePlus ก็ Android สิบสอง แล้วกันนะครับ อ่า โอเค อันนี้ยังไม่รูทนะครับ เราจะทำการรูทสักครู่นะ เด้งออกนะครับ หรือต้องอัพ Play Store ด้วยเนี่ย ถึงจะไม่เด้ง โอเค Play Store ไม่อัพ จบข่าว งั้นรอก่อนนะ อ่ะ มาครับ อัพ Play Store ไปบางส่วนแล้วเข้าได้ละ เราจะเข้า Magisk ตัวนี้นะ อืม บังอีก อืม โอเค นี่ นะครับ โหลด อืม สักครู่ อันนี้นะครับ ไม่ อ่า นี่ ตกลง ติดตั้งก่อนแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนนามสกุลแฟลชอีกทีหนึ่ง สมัย Magisk ตัวเก่าก็ต้องมาเปลี่ยนนามสกุลในมือถือเหมือนกันนะครับ แต่เป็น Magisk ตัวใหม่ก็ต้องเปลี่ยนนามสกุล อันนี้ไม่ได้เปลี่ยน เราแค่เปิดขึ้นมาไว้ก่อนนะ เอาไปหน้าเดียวกันจะได้ทำให้ดูทีเดียว โฟลเดอร์ เพราะเดี๋ยวเราต้องเข้า ที ดับเบิลยู อาร์ พี Flash อีกทีหนึ่ง ข้อมูลโทรศัพท์ อ่า หาก่อนนะ อ่า อันนี้ ROM ดาวน์โหลด อ่า โอเค กดแชร์ กดขีด แล้วกด เอาใหม่ เอาใหม่ นะ กดค้างที่แอป มันเป็น เอ พี เค อยู่ กดขีด อ่ะ สามจุดล่างเนี่ย เปลี่ยนชื่อคำว่าเปลี่ยนชื่อเนี่ย เปลี่ยนนามสกุลหลักเป็นคำว่า zip zip อ่า ไอสูตรเนี่ยมันมีตั้งแต่สมัยรู้สมัยแรกๆแล้ว โอเค เรียบร้อย ZIP อยู่นี่ใช่ไหม อยู่ที่ดาวน์โหลด แล้วก็ รีเครื่องเข้า ที ดับเบิลยู อาร์ พี นะครับ สักครู่ วันพัดต้องกดอย่างนี้ ถึงจะรีเครื่องได้ อ่า โอเค กดเพิ่มเสียงรอเข้า ที ดับเบิลยู อาร์ พี นะครับ คลิปนี้นานหน่อยนะ สิบกว่านาทีแน่นอน เพราะว่าแฟลชรอมให้ดูด้วยแล้วก็ ถามซ่อนรูทธนาคารทุกแอปไหมไม่แน่ใจดูไปพร้อมกัน แต่น่าจะได้ได้หลายแอปอยู่ รอกัน เพิ่งจะมา ไม่เจอตัวเครื่องเหรอ ไม่เจอตัวเครื่องก็ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เจอตัวเครื่อง เดี๋ยวใช้แฟลชไดรฟ์แทนนะ ก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อนามสกุลเป็นไฟล์ zip แบบเมื่อกี้ แล้วเราโยก โยกใส่ไว้ในคอมหรือเก็บเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์ได้เลย ก็คือมันจะเป็นตัวไฟล์ zip แฟลชกับ ที ดับเบิลยู อาร์ พี แล้วนะครับ อ่า ผมเข้า ที ดับเบิลยู อาร์ พี ก่อน อ่า นี่นะ ตัวนี้ ตัวนี้ ไปเลยผมเอาไว้นี้ อ่ะ มันจะเป็นตัวใหม่ มันจะเป็นคำว่า zip กับไม่ zip อ่ะ เดี๋ยวย้อนให้ดูใหม่อ่ะ ไม่ได้ละ ไม่ได้แล้วก็ช่างมันบูตไปเลยแล้วกัน ดึงออกก่อน เอาใหม่ ก็อีกทีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวดูใหม่อีกทีหนึ่ง เมื่อกี้กดเร็วไป กลัวหลายคนมองไม่ทัน ปึ๊บ โอ ที จี ไม่มา มาแล้วอ่ะ เนี่ยมันจะเป็น เอ พี เค กับไฟล์ zip เห็นปะ ผมต้องทำเป็นสองอันไง เป็น เอ พี เค ไว้เปิด อ่า ติดตั้งแอปในโทรศัพท์ก่อน แล้วก็ทำไฟล์ zip แฟลชผ่าน ที ดับเบิลยู อาร์ พี หรือว่าไอแอปส้มอ่ะอีกทีหนึ่งอ่ะ แล้วแต่คนใช้แบบไหน รอมันแฟลชจนเสร็จ เออ รอก่อน รีบูต ดึงสายได้เลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะโยกโมดูลตัวนี้เข้าไปนะ เนี่ย เนี่ย ตรงในคอมเนี่ย เนี่ย เข้าไปหาโหลดกันเองนะครับ พิมพ์ชื่อโมดูลโหลดกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูในมือถือได้ว่าเป็นโมดูลตัวไหนนะ ถ้าในคอมน่าจะมองไม่ชัดมั้ง มันเล็ก อ่ะ รอเปิดเครื่องก่อน จะเปิดเครื่องช้ามากเลย อ่ะ มาแล้วครับ กดเข้า Magisk ตัวหมาแดงตัวใหม่ล่าสุด อ่ะ ครั้งแรกจะช้าหน่อย เพิ่งเปิดเครื่อง อืม ไม่น่าพลาดไปกดเลย รีเครื่องอีกนะครับ รออีก แล้วเปิดเครื่องช้ามาก รอมันพัดเวอร์ชันนี้ ถ้า Android สาม จะเปิดเครื่องเร็วกว่านี้ รีไหม ไม่รีเหรอ รอตายไปนึกว่าจะรี อ่ะ อ่ะเนี่ย สรุปรีนะครับ รออีกนะครับ แล้วผม stop คลิปไว้ให้ ข้ามตอนมันรีเครื่องเนี่ยแล้วครับ มันช้ามากเลย อ่ะ มาแล้ว มาแล้วนะครับ รอก่อน เพิ่งเปิดเครื่อง เอ้ย ตื่น ถ้า ROM OnePlus จะช้านะครับ เฉพาะ Android สิบสอง นะ ถ้า Android สิบสาม ก็เร็วกว่านี้อีกนิดหนึ่ง แต่ Redmi รุ่น Redmi Note สิบ Pro ไม่มี ROM OnePlus Android สิบเอ็ด หาไม่เจอ เป็น เป็นของ แปด ที แปด ที ไม่ ไม่ work นะครับ อ่ะ มาละ ผมโยกโมดูลเข้ามือ เข้ามือถือก่อน อ่ะ เราโอนถ่ายไฟล์ น่าจะเสร็จแล้ว อ่ะ ทีนี้ต้องไปปิด ยู เอส บี ใหม่ เวลาเสียบคอมอ่ะ ยู เอส บี มันจะเปิดเอง ทั้งๆที่เราไม่ได้เปิดนะครับ ต้องเข้าใหม่รีวิวเปิดใหม่ ไม่งั้นธนาคารเข้าไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวเข้าให้ดู ขึ้นเป็นเครื่องรูท จะมีปัญหาเรื่อง ยู เอส บี ด้วย เอาชัวร์อีกทีหนึ่งนะ ผมจะปิด ยู เอส บี ทีหนึ่งนะครับ กันพลาด ระบบ ไม่ไม่ใช่ นี่นักพัฒนาซอฟต์แวร์ อ่า ROM ตัวนี้ไม่เป็น ยู เอส บี ไม่เด้งเปิด ถ้า ROM Lineage จะเด้งเปิดนะ Android Android สิบเอ็ด เวอร์ชัน สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับ อ่า อันนี้ยังไม่แฟลชโมดูล จะทำกดติ๊กซ่อนก่อน แป๊บหนึ่ง ดีเลย์เหลือเกินนะครับ ช้าเหลือเกิน นี่นะ เปิดอันนี้ แล้วก็อันนี้ รอสักครู่ อ่า อันนี้เว็บไม่ต้องซ่อนก็ได้ ปัดทิ้งก่อน ยังไม่ลงโมดูลนะ อ่า โมดูล โมดูลอะไรเนี่ย เรียกผิดขออภัยนะครับ อันนี้เข้าได้เลย แล้วธนาคารล่ะ หมุนกัน อ่า ธนาคารเข้าได้เลย สรุปโมดูลไม่ต้องลงใช่ไหมเนี่ย เอานำภาพคุณเอากันช้าเหลือเกินนะครับ สักครู่นะ แต่โมดูลบางตัวจะบั๊กนะ ลงดีๆนะครับ ถ้า ถ้าลงโมดูลไปแล้ว ถ้ามันแอปธนาคารเข้าไม่ได้ ชัดเจนนะครับ เป็นที่โมดูลตัวนั้น มันคือมันเข้าไม่ได้ กสิกรเข้าได้ไหมอืม ซ่อนรูทได้เลยเหรอ ก็ดีสิ นะครับ โมดูลยังไม่ลงเลยนะครับ อันนี้ Android สิบสอง นะ แต่ที่ผมทำก่อนหน้านี้เป็น Android สิบเอ็ด Android สิบเอ็ด ต้องลงโมดูลตัวหนึ่งนะครับ ถึงจะซ่อนรูทได้ Android สิบสาม ยังไม่ลองนะครับ นะเนี่ยเข้าช้านะครับ Android สิบสอง ตัวนี้จะเข้าช้า เนี่ย เครื่องรูทแล้วนะ อ่า เดี๋ยวติดติดตั้ง เอฟ เค ให้ดูอีกทีผมเสียบแฟลชไดรฟ์ติดตั้ง เอฟ เค ก่อน อืม อืม ติดตั้ง เอฟ เค ดูก่อนว่าเป็นเครื่องรูทแล้วนะครับ อืม ดีเลย์เลย ช้านะฮะ ROM OnePlus ตัวนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ หน่วงหน่วง นะครับ ยังไม่มาเลย ถ้า Android สามมาแล้วป่านเนี้ย อืม เหมือนเครื่องเอ่อไงไม่รู้ครับ อืม ฮะ พลาดแล้ว ลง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 พลาดเลยสองนี่ถือว่าพลาดมากเลย เครื่องช้ามากเลย ช้าแบบที่ไม่เคยช้ามาก่อนนะครับ อื้อหือ โอเค มาแล้วครับ อืม ดีเลย์เหลือเกิน ช้าเหลือเกินนะ นึกว่าจะไม่ได้ละ อืม มาสิจ๊ะ โอ้โห เหวออยู่นะครับ เครื่องเหวออยู่ เครื่องหรือรอมก็ไม่รู้ รอมตัวนี้ผมขอลบทิ้งแล้วกันนะครับ ไม่เสถียร เนี่ย ดูแค่นี้ก็รู้แล้วความเสถียรรอมไม่มีเลย Android สิบสอง ใช่ไหม ตัวนี้ใช่ไหมที่ผมลอง อ่า สิบสอง ตัวนี้ เออ สิบสอง ตัวนี้ใช้ได้ นี่ตัวนี้ลบทิ้งทันทีนะครับ พาเครื่องหน่วงมาก หน่วงอภิมหาหน่วงแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ อ่ะ ลงโมดูลให้ดูเลยดีกว่า ก็แต่คลิปมันจะยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย อืม โทษที แฟลชผิด อืม เครื่องช้าเลยพาอะไรผิดไปหมดเลย อืม กว่าจะมาแต่ละดอกเครื่องสุดยอด อ่ะ แฟลชอยู่เดี๋ยวโอเค ตัวเดียวกันละ อ่ะ เรา เราไม่ เราใช้แค่ตัวเดียวนะครับ ชื่อตามนี้เลยนะ ชื่อโมดูลเนี่ย พอแฟลชเสร็จก็รีเครื่องซ่อนรูทได้ปกติ แต่ Android สิบสอง ตัวนี้มันแค่ซ่อนรูทเฉยๆ ไม่ได้ลงโมดูล แต่ว่าเข้าแอปธนาคารได้ อ่ะ ลองดูอีก อ่ะ True Wallet เข้าได้นะ โรบิน อ่า โรบินกับ เอส ซี บี ต้องปิด ปิดนักพัฒนากับ ยู เอส บี นะ ไม่งั้นเข้าไม่ได้นะครับ เพราะ เพราะว่าผมไม่ได้ทำแบบซ่อนนักพัฒนาด้วย แค่ทำให้ดูว่าแบบนี้ก็ซ่อนได้เกือบทุกแอปแล้ว หรือเปล่า เอาออมสินอีกแอปหนึ่ง อืม แอปสีชมพูอะ แอปเนี้ย แอปเนี้ยซ่อนได้แต่ว่าต้อง ต้องถอน เอฟ เค ทิ้ง มันแจ้งเตือนแอปที่ไม่มีใน Play Store อ่ะ เราติดตั้ง อ่ะ ติดตั้งเสร็จแล้ว ลากไปหน้าเดียวกัน อืม เดี๋ยวติ๊กซ่อนรูทก่อน ช้านะครับ ROM OnePlus Android สองเวอร์ชันนี้อย่าหามาลงนะครับ รุ่นมือถือรุ่น Redmi Note สิบ Pro นะ ให้แนะนำให้เป็น Android สิบสาม Android สิบสาม ส่วนใหญ่จะแฟลชบูตไม่ผ่าน ต้องแก้ที่ไฟล์ ROM อีกทีหนึ่งนะครับ อืม ลองดูเข้าได้ไหม เห็นไหม มันติด เอฟ เค อ่ะ กรุณาถอน ในแอปพลิเคชัน เอฟ เค ให้ถอนออก ถ้าถ้าถอน เอฟ เค ออกคือเข้าได้เลยนะครับ ก็เป็นเครื่องรูทแต่ว่าไม่ต้องใช้ เอฟ เค อ่ะเดี๋ยวผมถอนให้ดูนะ ก็คือนี้เครื่องรูทปกตินะ เปิดดู ซี พี ยู ได้อะไรปกติ เห็นไหมอ่ะถอน กดถอนการติดตั้งออก อ่ะ ลบ มีออมมีออมสินนะมั้งแอปเดียวเนี่ยที่ว่า ติด เอฟ เค ซ่อนซ่อน เอฟ เค ไม่ได้ เห็นไหม คือซ่อนรูท Android สิบสอง ไม่ต้องลงโมดูลนะ ตัว Magisk ตัวใหม่นะครับ แต่ถ้า Android สิบเอ็ด Android สิบเอ็ด ต้องลงโมดูลตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ นี่ ถึงจะใช้ได้นะครับ Android สิบสาม ผมยังไม่ลองนะ อันนี้แค่มาทำให้ดู Android สิบเอ็ด Android สิบเอ็ด ต้องลงโมดูลตัวนี้นะครับ รีเครื่องปุ๊บ ใช้ได้เลย Android สิบสอง ก็ไม่มีโมดูล ก็ซ่อนรูทได้เฉยนะผมผมเพิ่งลองเหมือนกันนะเพิ่งเพิ่งรู้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นานหน่อย ยี่สิบสี่นาทีเลย เพราะว่า ROM มันเปิดช้า ROM หน่วงนะครับ Red มือถือรุ่น Redmi Note สิบ Pro ถ้าจะลง ROM กดงานก็ ROM OnePlus Android สิบสาม ROM ไม่งั้นก็ต้อง ROM เดิม root แต่ ROM เดิม root มันจะร้อนมากเลย ROM เดิม root มันจะร้อนกว่าและ ROM OnePlus นิดหนึ่งนะครับ ของมือถือรุ่น Redmi Note สิบ Pro อ่า ตัวนี้ผมแก้ไฟล์ ROM แล้วนะครับ ถ้าไม่แก้ไฟล์ ROM ก็บูตไม่ขึ้นเหมือนกัน แฟลชได้บูตไม่ขึ้นเลย ค้างโลโก้แป๊บหนึ่ง ตัวนี้กับตัวนี้แก้แล้ว แล้วก็ Android สิบสาม ตัวไหนนะ มันมันแฟลชได้อะมันมันเปิดเครื่องไม่ได้ นี่นี่ตัวนี้นี่ ขยายกล้องก่อน เนี่ย นะครับ ผมเลยต้องแก้ที่ไฟล์ ROM แทนจบ ถึงจะเปิดเครื่องติดแฟลชติด อ่ะ สรุปเข้าได้ทุกธนาคารนะ ทุกธนาคารในแอปเนี่ยเนี่ยที่ผมโหลดมาเนี่ย แต่ว่าของออมสินต้องถอนถอนการติดตั้ง เอ เอฟ เค ออกอย่างเดียวถึงจะเข้าออมสินได้นะครับ ผมขอแฟลชกลับเดิมก็แล้วกันนะครับ เครื่องไม่ไหวนะครับ เครื่องแบบว่า เครื่องแบบว่า อื้อหือ อยากจะร้องไห้นะครับ เครื่องอะไรเนี่ย งงเลย แฟลชกลับเดิมก็มี สองวิธี ที ดับเบิลยู อาร์ พี แค่ ที ดับเบิลยู อาร์ พี กับ Fastboot ที ดับเบิลยู อาร์ พี ก็โหลดเราเป็นไฟล์ zip มาจบ แค่นั้นเอง ไม่ได้ยาก อ่ะเดี๋ยวก่อนจบคลิปก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ หา ROM กันลืมชื่อ ROM แล้วเนี่ย รุ่นนี้ อ่า ผมใช้เป็น อี เอ นะ เวอร์ชัน เอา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 เดี๋ยว เอาใหม่ ไฟล์เดียวพอ E A Android สิบเอ็ด แล้วก็แฟลช ROM แต่ง Android สิบสาม ของ OnePlus จบ ก็คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ยาวหน่อย ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นาทีเลย